สามห้ากับสามแปดอ่ะ
อืม
บางทีเลขแปดกับเลขสามตัวเดียวกันนะ ถ้าถ้ากลัวมันเบิ้ลก็น่าจะเป็นสามสามห้า
อืม
อืม
สามสามห้าสามสามแปดนั่นแหละเลขแค่ตรงนั้นแหละ
ป้ามั่นใจแค่นี้
ใช่
งวดนี้มั่นใจประมาณนี้เนาะ
มันมั่นใจที่สุดตัวไหน
มั่นใจที่สุดขอมั่นใจที่สุดจัดหนักๆ
สามห้าสามแปดนั่นแหละอุ้ยจัดหนัก
จำ
สามแปด
สุดแล้วยี่สิบคูณยี่สิบ
<laughs> ยี่สิบคูณยี่สิบหนักสุดแล้ว
อะไรนะเมื่อกี้ได้ยินอะไรนะจัดหนักสุดแล้ว
จัดแค่นี้
ใช่มีรถขายรถมีบ้านขายบ้านเลยนะคะ
มั่นใจขนาดไหนก็ยี่สิบ
เออ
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 คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีพ่ออวบนะครับแหมพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุง
อวบเนาะ
พ่ออ้วบ
อวบ
ลุงอ้วบ
ครับ
หรือพ่ออ้วบก็ได้
ลุงลุงอวบหรือพ่ออวบ
ลุงอ้วบเออลุงอ้วบลุงอ้วบ
เออ
แหมได้ข่าวว่าสิบ
อืม
เจ็ดงวดโอ้โห
ไม่ใช่เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
อืม
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
ถูกทุกงวด
ถูกทุกงวด
ครับ
บ้า
ก็เลยดิ่งจากสุรินทร์เลย
อืม
ที่บอกผมนี่ผมอุตส่าห์ขับรถให้ผมขับรถมาหาด่วนนี่
ดิ่ง
อืม
ดิ่งจากสุรินทร์มาเลย
ป้าดนี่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 มาพอตัวต้นจริงแล้วเป็นจังไดเนาะเอาให้พ่อเล่าเรื่องราวให้ผมฟังแน่ครับผมจังไดเหล็กได้มาแต่ไสจังไดครับ
ตั้งแต่มาอยู่นี่เนี่ย
ตั้งแต่มาอยู่นี่
เมื่อก่อนไม่ได้อยู่นี่
เอ่อแต่ก่อนบ่ได้อยู่นี่แต่ก่อนอยู่กรุงเทพ
อืม
หัวแต่มา กลับมาอยู่บ้านได้
เนี่ย
แปดเดือนนี่นะ
แปดเดือน
อ่าเดือนที่แปดเดือน
อันนี้เดือนที่แปด
แม่น
อืม
มาอยู่บ้านได้ แปดแปดเดือนแล้ว
มาอยู่บ้านแปดเดือนก็คือถูกมาตลอดเลย
ถูกมาตลอดเพราะแฟนเป็นคนผู้ซื้อเจ้าของนี่บ่บ่บ่ค่อยเล่นหวยบ่ซื้อ
อืมครับ
อ่า
เสียงให้นี้
ส่วน
หวย
ชัดบ่
ส่วนมากก็คือจะส่งให้ให้
ครับ น้ำเงิน
ให้ให้แฟนซื้อแม่น
แฟนเป็นซื้อ แฟนเป็นคนซื้อแล้วก็ถูก
แม่น ถูกทุกงวดสามตัวก็ถูกสองงวด ภายในเจ็ดเดือน
เจ็ดเจ็ดเดือนนี้มีสามตัวถูกกี่รอบแล้วครับ
ถูกสองรอบ
เจ็ดเดือนถูกสองรอบแล้วเนาะ
ถูกสองรอบสามตัวตรงๆอ่ะ
สามตัว
สามตัวตรงเนาะ
แม่น
ไม่ไม่มีโต๊ดนะโต๊ดมีไหม
บ่บ่มีโต๊ดเพิ่นซื้อแบบนั่นเลยซื้อสามตัวซื่อๆเลยซื้อแบบ
อ๋อ
ตรงๆเลยบ่
ตรงๆลงไปเลย
ตรงตรงเลย
อ่าเพิ่นเพิ่นสิบ่มีเล่นกลับเล่นหยังนะ
อืม โต๊ดโต๊ดมีเข้าบ้างไหมเนี่ยช่วงนี้
ชัดบ่
เพิ่นบ่ได้ซื้อหวยโต๊ด
อ๋อ
เพิ่นสิซื้อแต่ว่าสามตัวตรงๆนี่
สามตัวคือเข้ามาแล้ว
อ่าออกมายังนี่
สอง สองรอบ
อ่า
สองตัวไม่พลาด
โอ้ฝนตกฝนตกหนักออกมา
แต่สองสองตัวนี่
เดี๋ยว
อันเนี้ยจะไปจะไปรถทัวร์นะเนี่ย
<laughs> เนี่ย มาถึงภูเก็ตแล้วเหรอ
ออกมาถึงที่นี่แล้ว เพราะว่าเอาเอารถให้เขาไปลาวไปรับคนงานไปรับช่าง
แฟนโทรมาพอดี
ที่ที่แรกจะลงไปไปด้วยอ่ะขี้เกียจต้องมานั่งอ้อมอีก
แฟนโทรมาเอาเลข
ไม่
แฟนโทรมาเอาเลขพอดี
ก็เลยนั่งรถทัวร์มา
ก็ลงมาจากคุณก็จะ ไป
อืม
ลงมาจาก สิกลับมาสระแก้วไปภูเก็ต
กลับมาจากสระแก้วสิไปภูเก็ต
บ่แม่นกลับมาจากภูเก็ตสิลงสระแก้วจะไปสร้างบ้านสระแก้ว
อ๋อ ไปสร้างบ้านที่สระแก้ว
แม่น
อ่ะ
เอาคุยต่อเลยถามแกต่อเลย
ก็
สองตัวสองตัวไหม
แกวางเลยมั้ง
สองตัวสองสองตัว
สองตัวนี่ถูกมันถูกถูกทุกงวด
สอง
สอง
คันสองตัวนี่ถูกทุกงวดเลย
ตัวถูกทุกงวด
อืม
แต่เพิ่นหั้งซื้อบ่หลายเพิ่นถือตัวละยี่สิบบาทสามสิบบาทซื้อประมาณนี้คือซื้อแบบว่าบ่ถือกับบ่ได้ซีเรียส
ครับ อ๋อ
อืม
ก็คือถูกอยู่แต่ไม่ไม่ได้เยอะ
บ่บ่เพิ่นสิบ่เล่นเกินนี้
อ่า
อือแต่ถูกทุกงวด
งวดละยี่สิบสามสิบ
งวดละยี่สิบสามสิบทั้งล่างทั้งบนน่ะถือทั้ง
อืม แล้วมีมีมากสุดประมาณเท่าไหร่อะครับ
ที่ถูกสามตัวตรงนี่สี่หมื่นกว่าแล้ว
อ๋อสามตัวตรงมันก็ต้องสี่หมื่นอยู่แล้วเนาะเพราะว่าตัว
อ่าสี่หมื่นกว่าละ
เราซื้อตัวละยี่สิบบาทเนาะ
แม่น ยี่สิบบาทแล้ววันนี้ก็ซื้อถูกเลขสองตัวล่างบนนี่
อ่า ครับ
มันสิเป็นจั่งซั้นประมาณสี่หมื่นห้า
ครับ โอ้ก็คือได้หลายถ้าถ้าตัวละพันก็โอ้ย
ที่ถูก หลายถูก โอ้ยเพิ่นบ่ได้เล่น
<laughs>
พันคุณพันเลยเนาะ
เอา
อา
มานี่แหละเดี๋ยวต้องมีคน จัดตามแน่นอนเนาะนะครับจัดตามแน่นอนกับอ่า ลุงฮวบเนาะนะครับ
ลุงอ้วบ
อ้วบอ้วบอ้วบไม่ใช่หวบ
อ้วบ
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 ลุงอ้วบ
แหมเรียกก็ยังเรียกยากนะผมจะเขียนถูกไหม
ฝันดีกว่าครับ มีฝันดีบ่
มีฝันยังบอยอยู่นี่
ฝันฝันเกี่ยวกันมันฝันก็ฝันว่าเมีย
ตาม
นี่แหล้ว
บอกทางนี้
เมียบัดว่าเมียอั่นเวลานั่งเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิไลฟ์สดแม่นบ่ล่ะบัดนี้เพิ่นท้องได้จั่งใดซั้นนี่ <laughs> ท้องจั่งใดออกลูกมาเป็นก้อนหินว่าซั่น
หือ
อืม
โอ้ความฝันเพิ่นน่ะ
ก้อนหินสี่เหลี่ยมแหม
อืม
อันนี้คือว่าความฝันที่ที่ขอหวยมื้อ
เออที่ที่เพิ่นเคยบอกให้ฟังน่ะเนาะ
อ่าที่ที่ขอหวยมื้อมื้อวันพระใหญ่ที่ผ่านมาสองมื้อ
อ๋อขอ
นั่นคือความฝัน
อืม
ขอแล้วเพิ่นมาฝันตามหลัง
อ่ามาเจ้าของเนี่ยเป็นคนฝันนี่
โอ้
ฝันว่าเมียออกลูกมาเป็นก้อนหิน <laughs> ก้อนหินแบบก้อนหินสี่เหลี่ยมมันว่า
อ๋อฝัน ฝันว่าเมียออกลูกเป็นก้อนหิน
แม่น
เป็นลูกเป็นสี่เหลี่ยมเลยก้อนหินเป็นสี่เหลี่ยม
เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเป็นแบบลักษณะเออความหนาของมันเจ้าของยังงงว่าบ่เคยฝันจักเที่ยเดะ
อืมบ่เคยฝันจากเทือพอฝันเนี่ยฝันแปลกเลย
อืม เนี่ย ฝันแปลกจั่งซี้เลย
อืมเป็นสี่เหลี่ยม
แม่น
เป็นก้อนหินสี่เหลี่ยมเนาะ
เป็นก้อนหินสี่เหลี่ยม
สามห้าสองห้า
อืมฝันเป็นออกเป็นคนก็บ่แม่นว่าซั่นเพิ่นเกิดเป็น
บ่ได้บ่บ่ได้ฝันเห็นเลข
บ่ได้ฝันเห็นเลขเกี่ยวกับเลข
แต่เห็นจังซี่
เห็นจั่งซี้
ก็เลยตีเป็นเลขที่จังใด
แต่ แต่ก่อนก็เพิ่นเคยมาเฮ็ดเที่ยหนึ่งแล้วมันก็อันนั้นน่ะคือความฝันของเมีย
อื
อืมแต่ว่าเพิ่นฝันรูปแบบใดแต่เพิ่นบอกว่ามันได้หวยงวดที่แล้วคือแปดสามห้านี่คือความฝัน
ม ได้
เนี่ยตัว
ของงวดที่แล้ว
ของงวดนี้ล่ะวันที่สิบหก
อืมแปด
อ่าแต่ แปดสามห้า
สาม ห้า
แม่น
โอ้เลข
ปกติเพิ่นซื้อเลขนี่เพิ่นจะบ่กลับเด้
เพิ่นบ่กลับเพิ่นสิซื้อแบบ
ถ้าสามตัวก็
ชื่อ
เออ
คือแปดสามห้าก็คือซื้อแปดสาม
เนี่ยถูกเลย
แปดสามห้าแปดสามห้าเลย
ห้าเลยบ่
ก็แปดสามห้าเพิ่นสิบ่มีตัวตัวเต็งเด้เพิ่นบ่เพิ่นบ่อีนั่นเลยเพิ่นเพิ่นเวลาสิซื้อเพิ่นสิซื้อแบบนี้
สองตัวก็บ่กลับ เออ ไม่มีโต๊ดไม่มี อะไรเลย
สามห้าคือสามห้า
ครับ
จั่งศูนย์หกงวดที่แล้ว
ครับ
ก็ซื้อศูนย์หกตรงๆเลยอ่าเพิ่นบ่กลับเลย
อืม
แปดแปดกับเจ็ดแปด
แปดแปดก็คือแปดแปดจั่งซั้นล่ะ
งวดงวดที่แล้วถือทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
อ่าถือข้างบนข้างล่าง
แปดแปดนี่ไม่ต้องกลับเลย
รอบทะเลทั้งบนทั้งล่างเลย
แม่น
แปดแปดไม่ต้องกลับ
อันนี้มีมีมีแค่นี้ไหมครับมีแค่แปดสามห้าแค่นี้ป่ะ
อ่าแต่ เออ แปดสามห้าแล้วบัดนี้มื้อนั้นอ่าที่เพิ่นมาตอนนั้นน่ะมาจุดธูปขอกล้วยตานีเนาะ
อืม
อืม
ก็ได้ เจ็ดสองห้า
เจ็ด
เจ็ดสองห้าอ๋อ
สองห้า
อืม
อ๋อ
ใกล้เคียง
เจ็ดสองห้า
แม่น
บ่มีกระดาษเขียนใส่ใบตอง
กับแปดสามห้า
ของกล้วยกล้วย
แม่น
อ่าของกล้วยกล้วย
ตัวมักตัวชอบเพิ่นก็คือ
ก็อยู่น้ำป่าก็ต้องเอาของป่า
สามห้า
สามหาบ่
มาเขียนเนาะ
อืม
เอาใบกล้วยทีตานี่มาเขียนดิ
เอาเดี๋ยวกำลังพิมพ์ให้
ของกล้วยกล้วย
อืมก็ แต่เลขเลขเลขแม่ตานีนี่เพิ่งขอหรือยังไงครับ
อืม ผู้ขอมาตอนนี้ก็ ขอเพิ่นมาตั้งแต่พู้นล่ะแต่
ตั้งแต่
แต่
ต้นเดือนแต่
มาอยู่งวดเลย
ตั้งแต่มาอยู่
แม่นก็เพิ่นแต่
ตั้งแต่เริ่มมาอยู่นี่
แต่แม่ตานีนี่ให้ก็ตรงคือกันนี่ตรงเป๊ะเลย
อืม
งวดแรกที่มาอยู่อะเพิ่นให้เจ็ดเจ็ดโอ้ถือกันจ้าละหวั่นเลย
แต่ละวันเลย
อืม ผู้บ่เชื่อก็บ่ถูกผู้เชื่อก็ถูกแถวบ้านนี่ถือกันหลายเจ็ดเจ็ด
ครับ
มันตรงๆเลย
อืม
ทั้งกรุงเทพก็ถูกหลาย
ครับ
อ่าเขาเจ้าโทรมาก็เลยจะส่งไปเขาเจ้า
อันนี้ ห่างจากตัวหมู่บ้านหลายกิโลอยู่เนาะ
สองกิโลได้
สองกิโล
แม่น
ห่างอยู่ไกลอยู่
อืม
แต่ก็มีคนมาขอเอาเหล็กนำบ่
ก็ส่วนมากเขาเจ้า เข้ามาอยู่เขามาถามซื่อๆแม่น
เขามาถาม เขามาถามแน่ออกไปบอกเขาแน่จังซี่
แต่ส่วนมากเจ้าของสิไปซื้อเนี่ยเขาเจ้าก็ไปดักอยู่หม้อง
ไป ไปซื้อของข้างนอก
ที่นั่น บ่สิไปซื้อของกันนั่นไปซื้อหวยนี่แหละมื้อ
อ๋อไป
เขา
ส่วนมากสิไป
ซื้อหวยเขาก็
เขาเขา
ซื้อหวยวันที่สิบหกเขาเจ้าสิไปดักอยู่พู้น
เขาเห็นเขาก็ซื้อตาม
อา
อืม
อาซื้อตาม
ผมถึงว่าทำไมอยู่ไกลถึง
ไม่
ขนาดนี้มีคนมาตามหาเจอ
แกไม่เคยออกสื่อ
ในป่าเนี่ย
อืม
ก็ได้ข่าวก็เลยมาตาม
อืม
เออ
บางไอคลิปที่ออกไปก่อนหน้านี้น่ะมีคนคอมเมนต์ว่าโอ้ถ้าถูก เจ็ดเดือนถูกทุกงวดทำไมไม่รวยมันจะรวยได้ยังไงซื้อสิบบาทซื้อยี่สิบบาท
โอ้ยก็ เขาซื้อ
ซื้อแค่นั้นเนาะ
เพิ่น
สำนาน
เออ
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ซื้อเพิ่นบ่ได้ซื้อหลายเพิ่
เขาไม่ได้เขาก็ไม่ได้หวังรวย
เออ
ไม่ได้ซื้อบังรวย
นบ่ได้ซื้อ
เขาไม่ได้หวังรวยกับเรื่องหวยเบอร์บางคนก็
อา
อืม
หวังคนที่หวังรวยก็อีกคนอีกอย่างหนึ่งแต่บางคนเขาก็ซื้อเป็นแบบ
อืม
มันมีตัวเลขมันมักมันสอบมันก็เรื่องธรรมดาของคนเลยเนาะ
เออแต่ว่าแต่ว่า
เออ
ตัวเลขเนี่ย เวลาซื้อเขาจะไม่กลับ
เอา
เออแล้วก็ส่วนมากก็ได้จากภูมิเจ้าที่นี่แหละตั้งตั้งแต่มาอยู่ที่นี่
อืม
นี่ของกล้วยกล้วย
อ่ะมัน
มองเห็นไหมนี่ผมมองไม่เห็น <laughs> มันไม่ค่อยชัดเลยนี่เอา
เอ่ออะไร เห็นไหมมันไม่ค่อยชัดเลยนี่ อ่ะมันเขียนใส่อย่าง
เอา
ซูมเอา
เดี๋ยว
นี้เนาะ
ซุมเอา
เอา
อ่ะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพูดให้ได้ดิ
เออ
มันบอบอสัตว์เลยเดี๋ยว
เอาบริษัทบ่
เอา
มัน มาอยู่ป่าเนาะ
สามเอ้ยแปดสามห้า
เออ
เออ
แปดสามห้า เจ็ด สองห้า กับสามห้า สองห้า
แค่นั้นแหละ
สามห้าเนี่ยตัวที่เขาหนักที่สุด
อืมผม
ก็เลยวงกลมให้
เดี๋ยวผมต้องไปหาอย่างมาเขียนหน่อยเลยผมมันบริษัทสิพี่
เขียนใหม่บ่
เขียนมาถูกทาง ต้องเขียนทางนึง
เหมือนเหมือนเดิมแหละเพราะว่าสีมัน
ปิ้นไหม ไหมเอามันขอขอนิดนึง
ใครอ่ะ ใครมาเหรอ
นี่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 ต้องเขียนลายนี้
นี่ไง
ต้องเขียนลายนี้นี่นี่นี่เขียนลายนี้
มาตามหวย กำลังนั่งทำไอ้ที่ตากไอ้นี้อยู่จะตากกล้วยเนี่ย
ได้แล้วได้แล้วเอาอันเก่านี่
โอ้มันบ่ชัดคือเอา
เขียนมั้ง เอานี่ละเขียนลายนี่ลายขาวนี่
<laughs> ได้ยังอ่ะหวยฝันมั้ย
ฝันหรือยังเนี่ยพอดีแกโทรมาน่ะ
อืม
เออฝันยังอ่ะ ได้ตัวไหน
ก็ตัวเดิมนั่นแหละ
ตัวเขาเขียนตัวนี้นะอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวดูลงสระแก้วก่อนลงเสาเอกก่อน
เออนะ นั่นเลย
ก็จะไปลงเสาเอกอยู่เดี๋ยวรอหวยเสาเอก
อืม อืม
จะไปทำบ้านที่สระแก้วไง จะไปลงเสาเอก
อืม
แล้วลูกชายไปรถอะไรอ่ะ
อืม
มันเป็นได้แค่
หรือเขาไปรับ
ลูกชาย
นี้แหละ
นี่อันนี้ชัดดูมัน
มาด้วยเพราะว่าต้อง
อันนี้ยัง
บ่แม่นสิ
ลูกชายมากับน้องนี่เพราะว่า
อันนี้ยังชัดอยู่เด้เนี่ย
มันแห้งแล้วมันก็คือ
เราต้องขน
อืม
เขา
อุปกรณ์ที่ว่าไปเชื่อมไปเอากลับมา
มันหันมัน
เอา
สองหาเอา
รถมันรถมันไป
พอ
เอาเอาเอาให้
รถมันลงเรามันหลาย
ตามนี่
ดูใหม่ดิ
วันไง
นี่นี่นี่เอาเอาเ
น่าจะชัด
สองสามวัน
บิ่งไหม
เรื่องไหม
นะ
อ๋อ
เราถึงก่อนเราอุปกรณ์ไปก่อน
อันนี้ชัดอยู่บ่เผื่ออันนั้นบ่ชัด
เอออันนี้ใคร
อ่ะ
อ้าวนี่ชัดชัดขึ้นหน่อยบ่
แน่อยู่ อืม
อืมอันนี้ชัดขึ้นหน่อย
ได้แค่นี้แหละ
อืม
เอามาเถิบมาข้างหน้าจักหน่อยเอาลงล่างจัง
เขียนใส่ใบตองเนาะ อันนั้นแหละได้เลย
อ้าวนี่เด้นี่เด้นี่เด้ เอา คุยความเป็นไปเป็นมาอีกรอบหนึ่งของด้านตัวเลขนี้ให้ผมฟังอีกรอบหนึ่งดิ แปดสามหามาแต่ใส
ภูมิภูมิ ภูมิเจ้าที่
แปดสามห้านี่แฟนเป็นคนฝันมาตอนอ่าเพิ่นบ่เว้าความฝันให้ฟังแต่เพิ่นให้ได้ตัวเลขมาคือสามห้า
แฟน
อืม
ครับ
แล้วก็แปดสามห้าเนี่ย
ครับ
ตัวแรกๆเลย
อืม
ที่มาต้นเดือนต้นเดือน
ต้นเดือน
อ่า
คือมาที่นี่แรกๆเลยก็ได้
ได้บ่แม่นเพิ่นเพิ่นมาแต่โดนแล้วล่ะ
อืม
งวดงวดนี้ของงวดนี้
แต่ งวดงวดนี้
อืม
เพิ่นถือนอกจากเพิ่นถือศูนย์หกแล้วก็แปดแปดแล้ว
ครับ
บัดนี้สองมื้อต่อมาเพิ่นเพิ่นก็ฝัน
ครับ
อ่าเป็นมื้อนั้นน่ะเป็นวันพระพอดี
อืม
เพิ่นได้แปดสามห้า
ครับ
แล้วก็สามห้านี่ล่ะตัวที่เพิ่นฝัน
อืม อืม
อืม
แล้ว เจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้าที่ได้จากกล้วยตานีต้นกล้วยตานีอยู่นี่มันมีสองต้นบัดนี้ตายไปต้นหนึ่งแล้ว
ครับ
นั่นล่ะ
ก็ได้เจ็ดสองห้าเนาะ
อ่าเจ็ดสองห้านี่คือจุดธูปขอกล้วยตานี
ครับ
อ่า
ก็
แม่ตานี
ก็ได้ตามนี้
แม่ตานี ได้ตามนี้
ครับ
ตามนี้เนาะอ่ะต้องขอขอบคุณคุณ
ลุง
พ่อ
อ้วบ
ลุงอ้วบ
คุณลุงคุณลุง
ลุงอ้วบอืม
คุณลุงอ้วบ
ครับ
อืม
เนี่ยเรียกชื่อเพื่อนก็ จะพอถือสักเทือ
เออบาง
ผิดผิดถึกถึกดิ
อ่าผิดผิดถึกถึก
บางบางคนฟังก็บอกว่าลุงอ้วนไม่ใช่ลุงอ้วนเด้ออ้วบ
ลุงอ้วน อ้วบ
อ้วบ
ครับผม
อืม
ออัวบอบอไม้เนาะ
อ้วบ
อ่ะ
เอา
อ้วบ
อ้วบ
อวบนี่ละ
อ้วบอวบอัน
<laughs> เนี่ยมันหัวเราะ
<laughs> อ้าว มันโทรมาพอดี
ออัวบอ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้วบโอเค
อ้วบ
คุย
มา
เดี๋ยวคุยกับ
ครับผม
ป้าดวงหน่อย
อ่ะขอคุยกับป้าดวงหน่อยเป็นไงครับป้าดวง
ตอนตอนตอนนี้อยู่ไหนป้าป้าดวงโทรมาพอดี
ฝันซ้ำไหมได้ตัวเริ่มเพิ่มเติมไหม
มันมัน
เออ
เดี๋ยวกัน
เออ
เปิดเสียงคุยคุยหน่อยสิ
เปิดเปิดลำโพงให้หน่อย
อ่านี่
อืม
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเปิดเสียงคุยกับ
ตัวเลขในตัวเดิมไหม
ตัวเดิมไหมตัวเลข
สวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
อ๋อใส่ชุดขาวจะ
จ้า
โอ้
เดิมนั่นแหละ
ไปไหนนั่น
ฮะ
ตัวเดิมนะ
ตัวตัวเดิม
เป็นจังได
ก็
เอา
ก็ไอไอสามห้ากับสามแปดอ่ะ
อืม
บางทีเลขแปดกับเลขสามตัวเดียวกันนะถ้าถ้ากลัวมันเบิ้ลก็น่าจะเป็นสามสามห้า
อืม
อืม
สามสามห้าสามสามแปดนั่นแหละเลขแค่ตรงนั้นแหละ
ป้ามั่นใจแค่นี้
ใช่
งวดนี้มั่นใจประมาณนี้เนาะ
มันมั่นใจที่สุดตัวไหน
มั่นใจที่สุดขอมั่นใจที่สุดจัดหนักๆ
สามห้าสามแปดนั่นแหละอุ้ย
สามห้า
จำ
อ๋อ
จัดหนักสุดแล้วยี่สิบคูณยี่สิบ
สามแปด
<laughs> ยี่สิบคูณยี่สิบหนักสุดแล้ว
อะไรนะเมื่อกี้ได้ยินอะไรนะจัดหนักสุดแล้ว
จัดแค่นี้
มั่นใจขนาดไหนก็ยี่สิบ
ใช่มีรถขายรถมีบ้านขายบ้านเลยนั่นน่ะ
เออ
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 อ่ะมั่นใจสุดขนาดไหนก็ยี่สิบเหมือนเดิม
ใช่
อืมอ่ะตบท้ายด้วยตัวเลขที่ให้มาคือแปดสามห้า
โอเค
แปดสามห้า
อ่า
แต่กันไว้เลขแปดอาจจะเป็นเลขสามก็ได้เผื่อมันมาเบิ้ล
อ่า
ใช่
ก็สามสามห้า
สามสามแปด
สามสามแปด
ใช่สามสามห้าสามสามแปด
สาม
โอเค
แค่นั้นก็เลขแค่นั้นแหละเลขสามตัวนั่นแหละ
ครับ
จ้า
ครับ
อ่าโอเคขอบคุณคุณ
อ่าขอบคุณป้าดวงนะครับ
ป้าดวงนะครับขอให้มีดวงให้กับพวกเราเนาะ
โทรมาพอดี ตอนนี้อยู่ภูเก็ต
อยู่ภูเก็ตอ่า
ใช่อยู่ภูเก็ตกำลังจะกลับสระแก้ว
อ๋อกำลังจะกลับมาสระแก้วเดี๋ยวก็กลับมาพุทธไธสง
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะได้เจอหน้ากันเลยเนาะ
เพราะ เพราะว่าลุงอ้วบรออยู่
อ่าลุงอ้วบ
<laughs> งวดต่อไป
ลุงอ้วบรออยู่
รีบกลับมานะลุงอ้วบเหงาแล้วนะ
อ่า <laughs>
อ่าขอบคุณมากคร
โอเคครับ
อ่าขอบคุณ
ับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับอ่า
ครับ
ขอบคุณ
อ่า
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทางลุงอ้วบด้วยเนาะนะครับขอบคุณมากๆที่มาแบ่งปันตัวเลขให้กับทางช่องนะครับก็ทุกคนได้มาติดตามก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีกระตังในกระเป๋าท่านทุกๆคนครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น